พอมาใช้งานจริงๆก็ค่อนข้างดีเลยครับตอบโจทย์ สวัสดีครับ ผมเต้นะครับขับ XMAX คันนี้ครับ ใช้มาประมาณ 3 ปีแล้วนะครับ ตกประมาณ 3 ปีใช่ เริ่มแรกเลยคือผมอ่ะจริงๆชอบรถบิ๊กสกูตเตอร์เนาะแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้จะไปทางไหน แต่ทีเนี้ยเราเริ่มดูแบบ XMAX ปีก่อนหน้านี้ครับที่เป็นตัวเก่าทรงมันสวยแล้วทีเนี้ยก็ไปหาข้อมูลมาว่าเออทนนะ แข็งแรงนะ แรงนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยลองตัดสินใจลองซื้อดู พอซื้อเสร็จปุ๊บพอมาใช้งานจริงๆก็ค่อนข้างดีเลยครับตอบโจทย์ สำหรับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อ XMAX นะครับไม่ว่าจะเป็นของรุ่นปัจจุบันหรือรุ่นก่อนหน้านี้หรือยังไงก็ตามแต่ผมรองรับให้ครับแน่นอนว่าเครื่องดีแน่นอนทนนะฮะไม่มีปัญหาไม่มีงอแงครับแล้วก็แต่งสวยด้วยแล้วก็เครื่องแรงครับ
เพราะมันครบจริงทั้งพรีเมียมทั้งเท่สปอร์ตจัดเต็
เข้ามาสัมผัส XMAX ตัวจริงได้แล้ววันนี้ที่ มหาสมุทร เซลส์ แอนด์ เซอร์วิส ประชาอุทิศ 19 ราชบูรณะ
Yamaha XMAX หนึ่งเดียวต้อง Max